สวัสดีครับลุงหนวดพาเลาะพาเที่ยวพาชมธรรมชาติครับผม วันนี้ลุงหนวดขอพาเปลี่ยนวันบรรยากาศเนาะเข้ามาในครัว มาทำอาหารกัน หลังจากดูความสวยความงามในสวนหลังบ้าน ชมความธรรมธรรมชาติจนเบื่อกันแล้วนะวันนี้ลุงหนวดพาเข้าครัวมาดูเมนูกันว่าทำอะไรนะมาดูด้วยกัน ตามมาเลยครับตามมาข้างล่างหน่อยที่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง วันนี้ลุงหนวดมีเมนูทำ แซลมอนกับ กุ้งกับแช่น้ำปลาครับ ทำคราวที่แล้วติดใจครับตอนนี้ลองทำดูอีกรอบหนึ่งเนาะว่าเป็นยังไง นี่ กุ้งเพิ่งแกะ เปลือกออกมาสดๆเลยสดๆร้อนๆเลย ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว นะทีนี้ก็น้ำปลาอย่างดีนะลองแช่ไปเลย แช่น้ำปลาขนาดแท้ ขออนุญาตเอามือ เอามือเอาช้อน ซัวซัวน้ำปลาสักหน่อยเนาะ ให้ดูดีสักนิดหนึ่งแล้วลุงจะเอาเข้าในตู้เย็นตู้เย็นสัก สักพักหนึ่ง แล้วก็จะทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ราดอีกรอบหนึ่งนะ รอติดตามชมมันรอบอีกแป๊บนะ หลังจากกำลังกำลังรอย อยู่ทำน้ำซีฟู้ดซะเลย สไตล์ของลุงหนวดเลยน้ำจิ้มซีฟู้ด กำลังเป็นหวัดด้วยครับเลยทำ เผ็ดๆรสจัดๆเลย กระเทียมพริกสดโขลกลงไป น้ำตาลปี๊บผงนัวหน่อย มะนาวลูกโตๆครับ สดๆจากสวนหลังบ้าน ลูกกูบ้านฝั่งลูกเท่ากำปั้นเลยนะ ลูกนี้ดิ เท่ากำปั้นเลยใหญ่ครับ เก็บมาเมื่อกี้นี่ เลยเอาให้มันสักเลยวันนี้ น้ำนี้เยอะเลยแบบ ลุงปลูกเองนั่นไงปลูกเองเลย น้ำเนี่ย ปลูกเมื่อ ห้าปีที่แล้ว บรรยากาศท่ามกลางฝนตกปรอยๆข้างนอกครับ น้ำเยอะมากเลย โทษนะจะไม่อาจจะไม่ สุภาพเท่าไหร่ลุงหนวดใส่ผ้าขาวม้า <laughs> ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วครับที่ออสเตรเลียเมืองนอกครับร้อนแล้วเข้าหน้าร้อนแล้ว ถ้าเข้าหน้าร้อนลุงจะเป็นอย่างนี้แหละสไตล์ไทยๆเลย นุ่งผ้าขาวม้ารองเท้าแตะ ไม่ต้องห่วงครับไม่เคยลืมบ้านเกิด นุ่งสโลงบ้างผ้าขาวม้าบ้างแล้วแต่จะนุ่ง น้ำปลาสักหน่อยนะ ขอแตะนิดนึง น้ำปลาหน่อย ก็ไม่ต้องเค็มมากนะน้ำจิ้มเพราะว่าเอาน้ำปลาแช่ลงไปใน เนื้อปลากับเนื้อกุ้งแล้วแช่ลงไปใน แล้ว อืมได้ที่ละ ได้ที่ได้ที่ เปรี้ยวกำลังพอดีเลย แล้วแต่งจานครับแต่งจานไว้รอแป๊บนึง มะระซื้อมาจากตลาด ไม่สวยเท่าไหร่เลยมะระ ต้นหอม เสร็จแล้วทุกคน เหมือนซาซามิไหม หน้าตา น่าทานนะครับ กุ้งกับ แซลมอนแช่น้ำปลาครับ สูตรของลุงเองนะนี่ก็ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดครับลงไปเลย ราดไปเลยฉ่ำๆไปเลย โอ้ผักเยอะมากเลยผัก ทั้งสะระแหน่ทั้งบักชีทั้งมะระทั้ง ต้นหอมสดๆ โรยด้วยผักชีสะระแหน่ตัวนี้ สักหน่อยวะ ไปสองใบ หน้าตาเป็นไงบ้างอีกนี้ ไปไปทานข้าวด้วยกันนี่ไปตามมาครับผม มามาทานข้าวด้วยกันมาข้าวด้วยกันโอ้โหทีนี้เป็นซาซิมิ สุดยอดเลย มีข้าวสไตล์สไตล์ญี่ปุ่นครับมีปลาปลาปลาแซลมอน ย่างหนังหนังกับตรงท้องมันย่างหน่อยนึง น่ากินเลย อืม จริงๆลุงไม่ใช่สายกินโชว์นะ เดี๋ยวก็จะลอง ทำให้ เอฟ ซี ดูสักพักหนึ่งก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง พอได้ไหม ดู ลองลอง sample ดูสักชิ้นเนาะ ว่าเป็นเป็นยังไงอย่างเงี้ย แก้ว แก้วไวน์ ไวน์ก็ต้องขาดไม่ได้ครับตอนวันเสาร์อาทิตย์สักแก้วสองแก้วกำลังดี เป็นชิ้นหนึ่งเลย อืม นุ่ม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  ธรรมะเนาะ ลืมผักแล้ว เดี๋ยวผักนะ สลัดเนี่ยสดๆครับ แล้วก็ใบ บัวบกไหมผักบัวบกเนาะ สดๆ นะทีนี้กุ้งสักตัว กุ้งปรุงแกะ แกะเปลือกครับผ่าหลัง ทำความสะอาดพร้อมเลย ให้สองสองตัวไปอ่ะสองตัวแล้วก็ มันละชิ้นหนึ่ง ดูสิเป็นยังไง เนี่ย คำใหญ่ๆเลยเนี่ย อืม อืม หวานครับอืม ผมกินกินกุ้งทั้งทั้งหัวเด้อ หวานมันอืม อืม หวานเจ้า ไวน์ครับ ลุงชอบกินไวน์จากนิวซีแลนด์ไวน์จากนิวซีแลนด์อร่อย ชอบ ผักนี่ก็เก็บจากสวนครับสดๆเลยนะผักหนอกเนี่ย ผักหนอกหรือว่าใบใบบัวบก ปลูกไว้สวนหลังบ้านครับสดๆเลย นะคราวนี้คำใหญ่ๆครับให้ทานกัน ให้ดูกัน คำไม่ใหญ่นะ ใหญ่มากก็เข้าปากไม่หลวม คำใหญ่ๆกับบะละ กระเทียม อืม หวานนุ่ม ปลาได้นุ่มในปาก เราละลายในปากเลยไม่ต้องไม่ต้องเคี้ยวปลา รสจะจัดเลย โอ้ หวานนุ่มแล้วก็มะระขมขม เข้าดีจริง ซอสเนี่ย สาหร่ายก็ปลูกแบบ ปลูกจากไร่นะเก็บมาจากไร่สาหร่ายสดๆครับเก็บจากไร่ ผักชีก็ปลูกหลังบ้าน อืม ซื้อเขามีมะระกับต้นหอมซื้อซื้อเขา อืม แซ่บจนลืมข้าวกับปลาย่างเลย หนังปลาย่าง ลืมเลย หนังท้องปลาแซลมอนครับ ย่างไว้ เจ้า โอเค ไปนี่ก่อนนะ ลุงขอจบตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวกลัว เอฟ ซี หิวข้าวกัน <laughs> ยังไงก็ขอกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมตามข้างล่างนะครับผม เป็นกำลังใจลุงด้วยเนาะกดแชร์กดติดตามลุงด้วย คลิปหน้าก็เหมือนเดิมความสวยความงามสวนหลังบ้านครับดอกไม้ธรรมชาติ โอเคนะครับผมสวัสดีนะครับผมที่ติดตามเนาะสวัสดีครับ